อยากคนละว ok, ัวใจที่ขาดเคือหัวหมูเขาคือหัวฉีเนี่ยคนอยากไม่เยอะมึงมึงกางเกงตีได้บ่อยฉันเอารถมาเอาม้ามามาฉันฉันมันรถมามาคือลำปางนี่แม่มาเสือรถู่ท่งหลังนี่แม่คือแขกผมมีจังฉันมีจังฉันเลยเขาลงมรถลงรถได้แล้วก็ฉีรถมาเขาเลยนะมีแต่รถมา ประเทศเขาเนี่ยมากจนตะแกีงทัเง็นเกียดเกียรในหัาเมันรุดมาชี้รุมาเขาเราจ้างจังสะกทียยุงชเบื่อนี่ล่ะได่ชี้หนีไปตัทวาให้บอกสันบอกสันจะลุกยอกพอนโอ้ยโว่โว่หลอว้าเนึ่งันจะำดอกดูโอ้ยมันสมยแบลยนไปแย่งต้องเือยุกปีไปจุมไปนั่ง នមោនមននមននមោនមននមននមោនមោនមននមននមោនមោបារកាកាចាបសាមុនាបតាចាបាសបានមននមន៦ទី